วันนี้โอมมาแนะนำรถ หนึ่ง รุ่น หนึ่ง คันนะครับสำหรับใครที่หารถสไตล์ crossover นะครับแล้วก็อยากได้ออปชั่นครบๆนะครับราคาถูกๆ ผ่อนสบายๆนะครับ คันนี้แนะนำเลยสำหรับ MG ZS ครับ พิเศษเลยเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า D ปี สองพันยี่สิบ เกียร์ออโต้นะครับ และเลขไมล์เขาแค่ สี่หมื่นแปดพัน โลครับ สวยสดงดงามนะครับ คันนี้ราคาตั้งขายไว้ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้ผมจะขายพี่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และไม่จบครับ ลดให้พี่อีก สองหมื่น บาท เหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกันนะครับผม แล้วก็ดูแลหลังการขายพี่อีก หนึ่ง ปีเต็มนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์พี่ด้วย หนึ่ง ปีเต็มนะครับ มาลองชมตัวรถกันดีกว่าครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเอาละเริ่มต้นครับ ไฟ daytime running light นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกมีให้มีให้นะครับ กระจังหน้าใหญ่ๆสวยๆนะครับ แล้วก็นี้เป็นสีแดงแก้วนะครับ มาชมด้านข้างครับพี่ล้อแม็กอัลลอยครับ เดิมๆของ MG ครับ ขอบ สิบหก นะครับ พร้อมยางครับ อันนี้ยางนี้ร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะครับพี่ เป็นยางเบอร์ สองหนึ่งห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อ่า พร้อมใช้งานเลยนะครับ รูปทรงสวยงามนะครับ ตัวนี้นะ ยางใหม่สวย ไฟท้ายนะครับ เป็นระบบ แอล อี ดี นะครับผมโหเนี่ย คือเขาก็ไม่ลืมนะ ไม่ลืมที่จะใส่ไฟสะท้อนแสงมาให้เรานะครับ กรณีที่แบบว่าหมอกจะจัดนะครับ ขับมาปุ๊บเผื่อเขาไม่เห็นเราเนาะ จะมีตรงนี้สะท้อนนะครับ ก็จะเห็นเราได้ชัดขึ้น โอกาสเราจะโดนชนตูดก็น้อยลงนะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีให้นะครับผม ตัวนี้กล้องถอยมีให้ เซ็นเซอร์ถอยมีให้นะครับ ด้านหลังนะครับน็อตเดิมนะครับ สวยๆเลย สะอาดสะอ้าน อ่า โอเค เป็นชุดนะครับ ซ่อมยางฉุกเฉินนะครับ กว้างนะ ผมชอบกว้างดีนะครับ ไฟท้ายก็สวยครับ iSmart ของ MG นะ เป็นระบบสั่งการด้วยเสียงเป็นภาษาไทยนะครับ บอกก่อนนะ เป็นรุ่นเดียวด้วยมั้งตอนนี้ที่เป็นสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยนะครับ น้ำมันนะครับผมสามารถเติมได้ถึง อี แปดห้า เลยนะครับ แก๊สเก้าหนึ่ง แก๊สเก้าห้า อี แปดห้า อี ยี่สิบ ได้หมดนะครับพี่ กุญแจนะครับ เป็นกุญแจ keyless นะครับ ปลดล็อกที่ข้างรถได้เลยนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ครับผม ขึ้นมานะครับผมสิ่งเราที่เราจะเห็นเลยก็คือด้านข้างครับบุนุ่มนะครับ เป็นหนังสีน้ำตาลนะครับ สีออกน้ำตาลอมๆชาเขียวนิดๆนะครับผมประมาณนี้นะครับ สวยดีท้ายสวยนะครับ กระจกนะครับ ไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ มาดูครับด้านข้างน็อตเดิมครับ ที่ผมเห็นนะน็อตเดิมเลยครับ ไม่มีขยับครับ ด้านข้างรถคันนี้ไม่มีชนมานะครับ ด้านหลังไม่ชน ด้านหน้าไม่ชนนะครับ จากอมที่อมดมดูแล้วเรียบร้อยนะครับผม อ่า มาดูอะไรกันบ้างครับ ปรับสูงต่ำกระจกปรับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction ระบบ cruise control มีมาให้ครบนะครับ โห นี่ครับ หน้าจอครับพี่ๆ ยังไม่เคยแกะเลยเห็นไหมถุงเนี่ย มาดูเลขไมล์กันครับ โอ้ยสวยเนาะ นี่ครับ นี่ครับเขาจะบอกเราหมดเลยครับว่าเนี่ยเปิดกระจกอยู่เห็นไหมฮะ เปิดประตูไว้อยู่หนึ่งข้างนะครับเห็นไหมเขาจะเตือนเราหมดเลยดูเลขไมล์ครับ สี่หมื่นแปดพัน กว่าโลครับพี่ นะครับของแท้นะครับผม ตัวนี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อได้หลายอย่างเลยนะครับสำหรับตัวรถนะค่อนข้างตอบโจทย์ครับสำหรับใครที่หาตัวรถนะครับ เป็นระบบสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยนะครับผมแล้วก็บลูทูธได้นะครับ Apple CarPlay ได้นะครับ นี่ครับการเชื่อมต่อค่อนข้างที่ชัดชัดเจนนะครับแล้วก็ กล้องถอยเห็นไหมครับ มีเส้นวัดระยะ เป๊ะครับ พอเปิดประตูเข้าอีกข้างหนึ่งเห็นไหมฮะ หน้าจอก็จะแสดงแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหตอบโจทย์ครับพี่ๆนะครับด้านหน้าครับคอนโซลนะครับตรงนี้นะครับบุหนังนะครับเป็นบุนุ่มนะครับผมนี่ บุนุ่มนะครับตรงนี้ก็บุนุ่มนะครับตรงนี้บุนุ่มนะครับคอนโซลกลางครับดูที่หัวเกียร์ครับ นี่นะครับผม มือมือเบรกไฟฟ้านะครับผมระบบป้องกันลื่นไถลบนท้องถนนให้ด้วยนะครับผม การเชื่อมต่อทุกอย่างนะครับครบครันเลยนะครับตัวนี้นะ เบาะนะครับ แม่สภาพสวยมากนะครับ โซนกลางที่วางของนะครับ มีมาให้ครบเห็นไหมครับ ผมว่าตอบโจทย์ในการใช้งานเลยนะ จริงๆครับ ไฟเฟยระบบไฟต่างๆนะครับผมสวยงามนะครับกระจก สาวๆชอบแน่แต่งหน้าสวย นะครับผม มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังเนี่ยผมใช้คำนี้นะครับโคตรกว้างครับ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับพี่ๆลองดูนะนี่ครับยาวมากๆเหลือเยอะๆเลยแล้วมาดูครับอย่างที่ผมบอก น็อตเดิมจาก โรงงานครับเห็นไหมครับสี่แต้ม คิว ซี โรงงานอยู่กันครบเลยนะครับ ไม่ไปไหนกันเลยนะครับ แล้วก็ดูครับคันนี้ พิเศษจริงๆครับเบาะหลังโอมไม่แน่ใจว่าเคยมีคนนั่งหรือเปล่านะเพราะว่าเบาะเนี่ยสภาพแทบไม่มีรอยเลยนะครับ แล้วดูครับ ถุงจากโรงงานยังไม่เคยแกะเลยนะ ตัวนี้สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะครับสำหรับใครที่มีน้องๆนะครับผมก็โอเคเลยเบาะพับได้นะ วางข้าววางของนะครับก็สามารถพับเบาะได้ตามสไตล์รถเอ่อห้าประตูนะครับเพราะตัวนี้เป็น crossover นะครับ มาดูเครื่องกันบ้างนะฮะมาดิบๆเลยนะเพราะว่าแจ้งให้ทราบก่อนครับว่าคันนี้ รถเพิ่งเข้ามาเลยครับ เพิ่งซื้อเข้ามาล้างแล้วมารีวิวกันเลยนะครับใครมองหา เอส ยู วี หรือว่า crossover อะไรประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็ราคาถูกดีนะครับ พอไปมือสองเนี่ยราคาเขาร่วงลงมาเยอะครับ เราซื้อมือสองเราก็จะคุ้มนะครับสังเกตดูน็อตเดิมครับ ข้างเดิมครับ ไล่ข้างไปครับน็อตเดิมครับ เดิมครับ เดิมครับ เดิมครับไม่มีไขไม่มีถอดครับเดิมครับ ดูห้องเครื่องครับพี่ๆ เครื่องเดิมนะครับผมดูครับ สีแต้ม คิว ซี โรงงานอยู่กันครบเห็นไหมครับ เดิมครับมองมองดูข้างใน เดิมครับพี่ต้องดูครับ เดิมหมดเลยครับเห็นไหมครับ สีแต้ม คิว ซี โรงงานอยู่ครบนะครับมีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ซี ยู ให้พี่อีกหนึ่งปีเต็ม นะครับแบตเตอรี่เนี่ยรับประกันให้สามเดือนเลยนะครับพี่ๆ ออกเป็นเอกสารรับประกันให้นะครับไม่ต้องห่วงเลย และดูแลการขายพี่ๆอีกหนึ่งปีเต็มนะครับ เครื่องค่อนข้างเงียบครับสำหรับใครครับพี่ๆนะครับผมหารถ สไตล์ crossover นะครับ อยากได้ไปใช้งานหนึ่งคันอยากได้ออปชั่นเยอะๆระบบความปลอดภัยสูงๆนะครับและก็อยากได้รถที่มันสูงขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าเก๋งบางทีลุยน้ำลำบากนะครับก็ และอยากผ่อนไม่สูงด้วย ผมแนะนำเลย เอ็ม จี ตอนนี้ เอ็ม จี ราคาถูกเยอะมากนะครับใครสนใจนะครับผมสอบถามได้ที่เพจ YouTube TikTok นะครับทุกช่องทางของทางร้านนะครับผมติดต่อติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมคันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มและไม่ต้องดาวน์นะครับผมขอบคุณครับ